น้ำมาปลากินมด น้ำลดมดกินปลา สวัสดีครับ พี่น้องทุกคน ผู้ชมทุกท่าน มาดูข่าวน้ำท่วมเชียงรายกันต่อนะครับ มาดูสถานการณ์ล่าสุดนะครับผม หลังจากที่เจออุทกภัยน้ำท่วมน้ำป่าไหลหลากมาแรงที่สุดในรอบแห่งทศวรรษแห่งปี นี่คือความเสียหายที่ โอ้โห น่ากลัวที่สุดนะ และเป็นการสูญเสียที่ครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับ เป็นทั้งบริเวณกว้างเลยนะฮะ มาดูทั้งรถยนต์ บ้าน ข้าวของเสียหาย โอ้โหครับ มันขนาดนี้กันเลยทีเดียว นี่ยังมีย่อยๆนะครับว่ายังมีข่าวจากกรมอุตุนิยมมานะครับว่ายังจะมีรอบที่สองนะครับ ท่านผู้ชม